เราได้ยินมาว่าแพ็กแมนในนี้มันตัวใหญ่และน่ากลัวเป็นอย่างมาก โอ้เอาอะไรวะเฮ้ยยังไม่ได้เริ่มคลิปเลยโหตายเลย โอ้อ๋อแล้วแพ็กแมนที่มันฆ่าเรามันอยู่ไหนวะ ตอนนี้เราต้องหลบภัยจากแพ็กแมน โอ้นั่นไงมันกำลังฆ่าคนอยู่ เห็นไหมทุกคนฆ่าคนอย่างเวทนา เราต้องไปหลบหนีละ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ดูเหมือนนี่เป็นทำหลบอะไรสักอย่าง ผีเกมพาร์ทโอ้โห ตอนนี้เราต้องไปกำจัดมันโดยด่วนนะไม่งั้นมันจะฆ่าประชาชนและฆ่าผู้อื่นตาย มา คืออะไรวะเนี่ย <laughs> ดู อ๋อสภาพนี้น่าจะฆ่าคนไป100 คนได้อะทำไมมัน อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยมัน โอ้โห กัดประมาณ2 ถึง 3 ทีมันระเบิดอะเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วแพ็กแมนหายไปไหนแล้วอะนี่อะไรวะเนี่ย Epic Snack ขนมเหรอ ดูเหมือนเราจะสู้มันไม่ได้เลย เราไม่มีอะไรที่จะสู้มันได้ด้วยซ้ำ Work in progress coming soon โอ้โห เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะบางระจันเข้าไปเลย มันโคคาโคล่านี่หว่า มา ครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาโคคาโคล่าไปสู้กับมัน อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ เฮ้ย นี่มันมีอุปกรณ์รถด้วยนี่หว่า ยานพาหนะที่จะพาเราไปฆ่าซิกแมนได้ แต่ดูเหมือนคนขับมันจะเมาเมานะ ไปด้วยดิ ไปไอคนขับ คือคนขับเองเมาไปเนี่ย คนขับมันเป็นใครว่าจอนโทเหรอ หรือว่า PYK เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไอจอ ไปเถอะ ปล่อยให้เขาเอ่ยตรงนั้น อยู่ไหนวะเฮ้ย มันยังไง เราจะไปฆ่าเขากัน โอ้โห โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เอา Epic Snack ปะเอา Epic Snack ปะเอาเปล่า เอาเปล่า ของดีเลยนะ ของดีอัมพวา เอาโคคาโคล่าเปล่าเฮ้ยระวังระวัง noob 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 แตก เอาแล้วมันหายไปไหนวะ เสียงอะไร มา โอ้ยคือเสียงมันแบบว่าไง มันอยู่ตรงนั้น แล้วใครจะฆ่าเขาได้ล่ะ ขับรถไปชนมันดิไอคนนั้นน่ะ ขับรถไปชนมัน เราจะกำจัดมันให้ได้ เราดูสติงแมน ดูเหมือนมันจะแพ้ทางเรานะ ดีมาก จอนนี่ จอนนี่ดีมาก ล่อมันเอาไว้ เดี๋ยวเราจะไปฆ่ามันนะโอ้ยโอ้ยอย่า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 ไปไล่จอนนี่นู่นเออเออ ตอนนี้เรามีจอนนี่เป็นอ๋อเฮ้ย มันโหลดแมปใหม่ชิปละ ตอนนี้วงจรอุบาทหายไปแล้ว แล้วแพ็กแมนก็กำลังจะฆ่าเรา ไป เดี๋ยวเป็นคนขับเอง โอ้โห แย่งสถานะคนขับ ไปขับไปชนมัน ขับไปชนมัน เออ ดีมาก ดีมาก แล้วก็ขับไปชน โอ้โห โอ้โห ขับอะไรวะเนี่ย มาเอาใหม่ ทางนี้เนี่ย เออ ขับชน เฮ้ย แตก ยังไม่แตก ตอนนี้เราเสียชีวิตมาแล้ว โอ้ย แล้วดูสติ๊กแมน ไปฆ่ามันเร็ว ก็นึกว่ามันตายแล้ว โอ้โห อยู่ไหนวะ นี่ฆ่ามัน เราจะไปฆ่าแพ็กแมนกัน เออ เฮ้ย ไม่เข้าเลย เอาจริงดิ เออ ดูเหมือนมันจะมีท่ากระโดดด้วยนะ เฮ้ย เอา ฆ่าแพ็กแมน เอาอะไรวะ รถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยฮะ จังหวะนี้ โอ้ย แล้วใครมันชนละเฮ้ย ดูเหมือน โอ้โอ้โอ้จะชนเพื่อ คราวนี้เรามาใหม่ คือเพื่อนเรามันชนเราอะ มา เราจะไม่ทนแล้ว ครั้งนี้เราจะเอาโคคาโคล่าไปสู้กับมัน เนื่องจากโคคาโคล่ามีส่วนผสมที่ไม่สามารถทำร้ายได้ เราจะเอาไปงัดปากมัน แล้วมันจะทำอะไรเราไม่ได้ จริงไหม ไม่ดิ โคคาโคล่านี้ กดโคคาโคล่าดิ มันมีแต่เฮอร์ชี่กับสไปซ์เนี่ย โอเค สไปซ์นี่ มันก็ดีอยู่ พื้นผิวถือว่าดี แต่ไม่เท่าโคคาโคล่า มา เราจะมาฆ่ามันเลย ไหนวะ โอ๊ย ลื่นเงิน ไหนวะโคคาโคล่า ไม่ใช่ดิ ไอ้แพ็กแมนอะ แพ็กแมนอยู่ไหน มันหายไปแล้ว ดูเหมือนว่า โอ้โห มันยังไม่ตายอีกเหรอ ฮะ ฆ่ามันไม่ได้เหรอ ถ้าเราฆ่ามันได้ มันก็ reset map ได้อยู่ดี โอ้โห แม่ เราน่าจะสู้มันไม่ได้ ขอนั่งรถด้วยดิวะ ไปเพื่อน เราจะไม่ทนอยู่ที่นี่ละ ดูไอ้แพ็กแมนนั่นดิ อันนี้ใครเนี่ย ดักดุด หน้ามันแบบ มา เอ็งเดินทางไปที่หลบภัยกัน ถ้าเราไป fighter กับแพ็กแมนยังไงก็ไม่รอดอะ The Engine Book Bloody Hell ดูเหมือนรถจะมีปัญหานะ เฮ้ย ไม่ได้จริงดิ โอ้ยโอ้ย ไม่ได้ <laughs> รถเสีย โอ้โห คือโชคชะตามันเข้าข้างเราจริงๆ มา ไปด้วย ไปด้วย โอ้ มา ไม่เหลือที่นั่งแล้วล่ะ ไปกัน ครั้งนี้เนี่ย โอ้โอ้โอ้ไอเป็ด ไอเป็ด ไอเป็ด มา ดูเหมือนเราต้องทิ้งเป็ด อ๋ออ๋อเป็ด เป็ดยังอยู่ มา เราจะเดินทางไปที่ปลอดภัย หนีแพ็กแมนกัน เพราะตอนนี้แพ็กแมนอะไรวะเฮ้ย จะขับไปหาเพื่อนโอ้โหโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยไอ้คนไอ้มันตายไปคนนึงแล้วนะไอ้เป็ด ไอ้เป็ดมันตาย โอ้โห ตายไปสอง เฮ้ยมาเปล่า มาเปล่า มันหนีกับเรามา หนีเร็ว แล้วจะไป fighter ทำไม คือเองอยากช่วยโลกเหรอฮะ แม่มันก็ต้อง reset อยู่ดี เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เข้าไป อย่าเข้าไปไอ้น่าเกลียด ใครวะเนี่ยไอ้คนมิสเตอร์บีน <laughs> คนขับมันเป็นมิสเตอร์บีน เราเกลียดเองมากมิสเตอร์บีน It took my leg โอ้ไม่นะ เราไป fighter กัน มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยใครจะไป fighter กับมันได้วะ มา คราวนี้น่ะอ๋อเราจะไปใช้ท่าตายกับมัน เอาเฮ้ย โอเค มัน generate map ใหม่ละ โอ้โห เฮ้ย อุ๊บรอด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 เฮ้ย รอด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  เป็นไง เป็นโอ้เฮ้ย มันมีคนมาแล้วมันก็ระเบิดเลย โอ้ยเอาอะไรมันวะ ฮะ ควิก แกวก แกวกใช่ปะไม่ใช่อ๋อไปเร็ว ไอ้มิสเตอร์บีนเอ็งอย่าไปหามันนะ ดีมาก มันอยู่ตรงนั้นแหละ แต่อย่าไปหามันก็พอ เราพอใจในการขับของเองมาก แต่ไม่ใช่ครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเองโคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรเองขับอะไรเดี๋ยวโห โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันชนรถเราล้มไปแล้วน่ะ ฮะ ต้นไม้หมุนได้ ยังไง ไอคนอยู่ในป่า เดี๋ยวไป fighter ให้ เฮ้ย มานี่ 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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนล่อมัน ล่อมันมา ล่อมันมา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย มาดี มาดี เออ ได้ได้เออคือมันหันหน้าขึ้นข้างบนนะมันไม่โง่เหมือนตอนที่แล้วโอ้โห ไม่เป็นไรเขาเนี่ยเพื่อนขับไปหา แพ็กแมนไป บอกให้ขับไปหาแพ็กแมนไม่ฟังใช่ไหมไม่ฟังใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวเราไปรายงานเอง แล้วไอ้รถคันนั้นมันอะไรวะน่ะ ไปเถอะ ไอ้คนคนนี้มันเหมือนไม่ได้ยินสิ่งที่เราพูด ฮึบเฮ้ยเฮ้ย มันจะรู้ว่าเราจะทำอะไร ยืนอยู่บนหัวมัน ฮึบ เออเออ เอา ไปแล้วเฮ้ยขอติดรถไปด้วยมันจะไม่ฆ่าแล้วเนี่ยไปขอติดรถด้วยโอ้ย ฮึบ เออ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 นี่แหละนี่แหละแล้วพวกเองจะไป fighter เราจะไม่ยุ่งกับมันแล้ว คราวนี้เราจะซ่อนตัวในป่า เราจะไม่ไปเป็นอัศวินรัตติกาลอีกแล้วไป อันนี้รถไข่วะเนี่ย ไปขับรถเล่นกันเถอะ อ๋อ รถเสียโอ้โห มีรถดีๆให้บ้างปะเนี่ย รถดีน่าจะอยู่ข้างบน แล้วมันจะขึ้นไปยังไงวะไอ้มิสเตอร์บีนไอ้ขึ้นไปได้ไงวะ มิสเตอร์บีน อ๋อ ขึ้นไปยังไงวะเฮ้ย ฮึบได้แล้ว คราวนี้เนี่ยเราจะขโมยรถมิสเตอร์บีน เอ้ยหวัดดีเพื่อนอ๋อ ไม่ขึ้นไปแล้วโอ้โห แล้วมัน ก็มีคน fighter กับแพ็กแมน แล้วไม่มีใครชนะได้เลยไปเร็วเบคอน โอ้โหดูเหมือนท่อยนต์จะเสียแล้วนะไปไม่ได้ละ เฮ้ย ทริคนี้ก็ดีนะ โอ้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 ยังไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่วิญญาณเราออกจากร่างไปแล้วเหรอ แปลกๆแล้ว เฮ้ยหวัดดีเพื่อนช่วยด้วยเอาเอาเอาวิญญาณหล่นออกนอกโลก เฮ้ยเฮ้ยวิญญาณเราตายแล้วเราจะมา วิญญาณเราจะมาเข้าตัว โอ้ my god คิดได้ไง โอ้บ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้า